เอารสชาติที่เราเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันยัดเข้าปากเขาแต่ตัวเราเองยัดเข้าปากหรือยังก็ยังเหมือนกันเพราะตัวเองก็ยังไม่รู้รสชาติเขาก็ยังไม่รู้รสชาติต่างคนต่างไม่รู้รสชาติสุดท้ายก็มโนเพ้อพบด้วยกันทั้งคู่ เพราะหน้าที่เราเอายัดเข้าปากตัวเองก่อน อย่าเพิ่งฟังจากปากชาวบ้านเขาฟังว่าเปรี้ยวก็เปรี้ยวตามเขาก็มีความหลงไหลได้ปลื้มเพราะฉะนั้นคนที่จะสามารถเห็นได้ตามความเป็นจริงได้คือตัวเองต้องเห็นจริงๆคำถามคือใจตัวเองเท่านั้นแหละที่รู้ว่าเห็นจริงไหมหรือมโนเพ้อพบเองถ้าตัวเองเห็นแล้วว่าจริงทุกอย่างมันจะชัดแจ้งขึ้นมาของมันเองมันจะจ้าชัดขึ้นมา โดยความเป็นจริงของมันมันจะมันจะเห็นทุกอย่างชัดเจนไปหมด คนมีดวงตาสว่างกับคนเป็นต้อกระจกใครจะเห็นชัดกว่ากันนะมันก็ต้องคนมีดวงตาปกติดวงตาสว่างต้อกระจกมันก็ขวางมันหม่นมันมัวมันหมองมันมันเห็นอะไรมันก็ไม่ชัด เพราะนั้นหน้าที่เราคือทำให้ตาตัวเองใสสะอาดทำให้ตาตัวเองสว่างด้วยดวงตาเห็นธรรมคือการมีความรู้แจ้งเห็นจริงละสังโยชน์สามเบื้องต้นนั่นแหละเรียกว่าการชิมลางแรกในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจรสชาติของนิพพานได้ เพราะนั้นโสดาบันคือเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อธรรมมรรคผลนิพพานเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อ ต่อต่อการไม่กลับมาเกิดเหล่านี้อีกแล้วกลับไม่เวียนไม่กลับมาเวียนตายเวียนเกิดแล้วเขาชิมลางแล้วแต่เขายังเกิดอยู่แต่มันสั้นไง มันสั้นมากเพราะนั้น ก็ต้องไปให้ถึง มันไม่ต้องไปเสียเวลาเปลี่ยนใครเปลี่ยนตัวเองอย่าไปเสียเวลาเสียเวลาเปลี่ยนคนอื่นแต่ตัวเองเปลี่ยนไม่ได้ สุดท้ายก็กลับมาเหนื่อยเปล่าก็ตายเกิดไปอีกภพหนึ่งชาติหนึ่งตายเกิดไปอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเราไม่รู้ว่าชาติใดวันใดวันใดคนหนึ่งจะมีโอกาสได้เจอได้พบหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้เจอได้พบ พระพุทธศาสนาอีกหรือเปล่าอย่าคิดว่าชาตินี้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วชาติหน้าจะรอดนะไม่รอดนะอนิจจังไม่เที่ยงชาตินี้สะสมโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญมาอย่างดีปรากฏชาติหน้าไปเกิดเป็น เป็นคนคนรวยก็จริงแต่ไปเป็นคนรวยที่ทำชั่วทำเลวอย่างเงี้ย ไปเป็นคนชั่วไปเป็นคนรวยที่ไปฉ้อโกงประชาชนประชาชีกลายเป็นไปซ้ำเติมตัวเองอุตส่าห์ได้เกิดเป็นมนุษย์อีกชาติหนึ่งอุตส่าห์สะสมโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญบำเพ็ญบุญมาเกิดมารูปร่างหน้าตาผิวพรรณงามเกิดในตระกูลดีวรรณะดีเกิดในทุกอย่างมีหมดราชา อำนาจราชสีราชศักดิ์มีหมดทุกอย่างเลยแต่ปรากฏไม่มีคุณธรรมจริยธรรมตายเสียเวลาเปล่าไปชาติหนึ่งโอ้หมดเวลาสุดท้ายแล้วไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยมีแต่โทษเพราะนั้นเร่งทำความเพียรเกิดมาชาติใดเป็นมนุษย์คือชาตินี้ เร่งความเพียรทำตัวเองให้เข้าใจตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าและเร่งเปลี่ยนตัวเองให้ได้ละทิ้งกิเลสตัณหาให้ไวมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม เพราะว่าถ้าเราไม่เร่งเร่งเร่งรีบเร่งรีบในการทำความเพียรตายอีกชาติหนึ่ง ก็เสียเวลา ตายคือเก่า ตายไปไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยยิ่งยาวไปกว่าจะเวียนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นรีบเร่งซะชาตินี้ยังมีโอกาสอยู่อย่ามารอให้ มันเฒ่าชะแลแก่ชราจนนั่ง สมาธิก็โอยเดินจงกรมก็โอยจะหายใจก็โรยลินโรยลาเอะอะอะไรก็เหนื่อยไปหมดมัวแต่รอให้ร่างกายแก่ก่อนแล้วค่อยปฏิบัติคนแก่มันจะปฏิบัติทำยังไงนั่งขัดสมาธิมันยังนั่งยากเลยจะลุกจะนั่งจะเดินจะยืนจะนอนจะนอนก็นอนไม่เป็นเวลาจะหลับจะหลับก็หลับไม่ลงเครียดคัดไปหมด เข้าสู่วัยชรามันมีแต่เรื่องไม่ดีพระเจ้าบอกว่าอย่ารอให้ร่างกายมันปฏิบัติไม่ไหว ยังมีร่างกายยังเยาว์วัยยังหนุ่มแน่นยัง ยังสวยสาวหรือแม้แต่อายุเยอะขึ้นแต่ยังมีร่างกายแข็งแรงอยู่ให้รีบเร่งทำความเพียรซะ การอดหลับอดนอนนะยิ่งแก่มากก็อดหลับอดนอนไม่ได้ความดันก็จะขึ้นนู่นก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นน้ำตาลก็จะตก ความดันก็จะมาสุดท้ายแล้วการปฏิบัติก็ติดติดขัดขัดไปหมดเพราะมัวแต่มานั่งกังวะกังวลอยู่กับโรคภัยไข้เจ็บจากร่างกายที่พักผ่อนไม่เพียงพอเป็นไปตามอำนาจแห่งความเสื่อมเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังเดินสู่ความเสื่อมน้อย ไม่ได้เดินสู่ความเสื่อมมากยังมีเรี่ยวแรงยังมีกำลังวังชารีบเร่งในการขวนขวายในการปฏิบัติธรรมความเพียรให้เร็วเพราะเวลามันผ่านไปเร็วมาก ความแก่นี่มันมาเยือนไวมากความเสื่อมนี่มันมันเข้ามาจู่โจมเราเร็วมากเราต้องรีบเร่งในการที่จะทิ้ง อกุศลให้เร็วรีบเร่งในการเดินความเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิศึกษาหลักคำสอนมองเห็นรู้เห็นตามความเป็นจริงให้ได้ในปัจจุบัน ถ้าทำไม่ได้นี่ตายอย่างเดียวเสียชาติเกิดเนี่ยคำว่าเสียชาติเกิดเนี่ยของจริงคือเสียชาติเกิดแบบนี้นะ อุตส่าห์เกิดมาแล้วแต่ปฏิบัติตามธรรมไม่ได้รู้ธรรมะไม่ได้โดนอะไรขวางโดนกิเลสตัณหาขวาง โดนอินทรีย์บารมีของตัวเองที่สร้างมาไม่มากพอขวางเพราะนั้นก็ต้องสร้างในชาติปัจจุบันใครว่าตัวเองอินทรีย์บารมีไม่มากพอก็ต้องเร่งสร้าง สร้างให้มันมากพอถ้ารู้แล้วว่ามันน้อยก็สร้างให้มันเยอะๆไม่ใช่ว่ารู้แล้วว่าน้อยก็ไปเออช่างมันแล้วกันมันน้อยแล้วไปรอชาติหน้าแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ทำชาตินี้เต็มก็ชาตินี้ได้ ไม่ต้องไปกลัวว่าบารมีเราน้อยไม่มีคำว่าน้อยถ้าสร้างได้เต็มกันทุกคนเต็มก่อนอีกคนที่มีบารมีมากด้วยซ้ำบารมีมากมาตลอดสังสารวัฏอันยาวนานแต่มาตกม้าตายเอาชาติ